ครับตอนนี้ก็อยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นานมาแล้ ว
เดี๋ยวจะเข้าไปชมด้านใน
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนา
ซ้ายมือด้านหน้าของท่านตรงนี้คือสวนจากประเทศลาว
ว และคอยเป็นร่มเงา
จำลองวิหารวัดเชียงทองจากหลวงพระบางครับหนึ่งในมรดกโลกพร้อมกับมีการนำพระพุทธรูปไม้แกะสลักจากหลวงพระบาง
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
มาให้ทุกท่านได้สักการะด้วย
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร